เออมาดักหน้าปล้นแล้วก็ทำฟุดฟัดฟุดฟัดเจ้าอะไรเจ้าฮะเจ้าอะไรเนี่ยฮะป้าที่โทษจำรถได้เนาะยายเนาะเออรู้โอ้ทำไมหายใจงั้นล่ะลูกเอ้ยอืมไม่บายไม่บายไอไอตัวนี้เออไอตัวคนสวยเนี่ยตัวเนี้ย
คนสวย เออคนสวยอย่างนี้แหละ
เออคนสวยอย่างเงี้ยแหละดักโอ้โห
บุญรอดบุญรอด
เอฟซีดูนะดักดักปล้นเลย
<laughs>
จะจะเป็นหยังฮะจะเอาหยังฮะดักปล้นกันเลย
เออ
โอ้ยกินมาม่าไปไปกินมาม่าหนูไงมาม่าก็มีจะเอาข้าวกล่องสิข้าวกล่องอยู่ในบ้านหมดแล้วอืมดักปล้นเลยเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ย
อยากคุย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้ว่ามาใช่ไหม เสียงผู้ว่า
แม่ไม่ไม่รู้เลย
เหรออืมหนูเนี่ยหนูไปฝากผู้ใหญ่บ้านไปแล้ววันที่มาไม่เห็นยาย
จ้า
คนช่วย คนช่วยแม่ไปหน่อยชี
เดิน เดินไปบอกผู้ใหญ่จักรยานเด็กเอาหนีหมดมันจะค่ำมันจะมืดก่อนเข้าไปนู้นน่ะวัดป่าน่ะ
อืม อืม อืมไป ไปส่ง อ๋อ ไปส่งพระอาจารย์บอก
หลวงตา
หลวงตาแล้วเข้าโอ้โอ้
แก่
โอ้ดูดิดูดิโอ้ยังเราไม่ใช่แขนแม่นั่นนั่นนั่นจะกินแขนคนมันกินไม่ได้นี่มันแขนคนโอ้โหจะเล่นจะให้เล่นอืม
หลวงตากลับบ้านไปญาติเขาเสีย เพิ่งจะกลับมาแกจะเข้าวัด
อ๋อ เสียดายข้าวเนาะแม่เนาะนุ่นเขาลงไปเฮ็ดหยังกันเลยแม่
จ้า ฮะ
คุณหาปลาติ
เขาลงไปอะไรน่ะ
อืม
เอาไปใส่ร่างใส่อะไรนั่นแหละหาปลากัน
เออเออนั่นแหละกินกินมาม่าหนูไป <laughs> บ่ต้องบ่ต้องมาอยากเล่นด้วยหรอก อ๋อแล้วเข้าไปยังไงอ่ะเอาหลวงตาไปส่งอ่ะไปรถอะไร
ตาเขาเอารถใหญ่เข้าไป
อ๋อ
ไปก็ก็ไปแค่ตรงที่ สามแยกนี่แหละ
เหรอมันไปไม่ได้
จากนั้นเออจากนั้นไปก็ไปเรือ เออ ว่าตาอยู่นี่ไปส่งพระอาจารย์คนที่มาก่อนไปกันแป๊บเดียวถูกหลวงตาก็มาโอ้น่าจะมาพร้อมกันเนาะ
<laughs> อ๋อ เออถึงว่าป้ามา เออม้าไปไหนกันหมด
เออ
โอเคโอเคพระไม่รู้กี่รูปอีกข้างในอ่ะ
สอง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูได้ทำกับข้าวแล้วเพื่อนจะออกมาใส่บาตรบ่
ไม่มา
ไม่มาเราก็ต้องทำกับข้าวไปให้เพื่อนเดี๋ยวเออเดี๋ยวหนู
ต้องทำเข้าไป
แล้วใครจะเอาไปล่ะหนูว่าทำได้
ตาตาตาอยู่นี่แกจะเข้าไปอยู่
โอเคได้
จ้ะ
เดี๋ยวทำกับข้าวมาให้พระแล้วกัน
อ่า
โอเคอ๋อก็หลวงตาแก่แล้วเนาะเมื่อกี้หนูเห็น
แกแล้ว
เออออกมาไม่ได้
อืมแกก็บอกว่าแกวินเวียนแกเห็นน้ำนะแกไม่เคยเห็นนะ
เออมันเยอะ
แกมาจำพรรษาแกมาเจอน้ำท่วม
อ่ะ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 คุยโทร <laughs> คุยโทรศัพท์ไปก่อน
<laughs> เออจ้าอ๋อวางไหน
อ่ะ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  อ่ะแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไม่ต้องดักปล้นนะคะนู่นนะ
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
เอฟ ซี เนาะนี่น้องกินฟางเหรอมาเร็วๆคุยกันหน่อยมาแม่นาไปนานา
โล อัน
ไปนาไปนาโอเคโอเค
มันก็บอกว่ายังว่าจังญาติแม่น่ะวันนี้มาเอาของเขาเขาเนี่ยเรามาลงซื้องัวเด้อ
โอเค ไปแล้วเด้อ เออ ไปไปไปนะคะ เอฟ ซี ไปกันเด้อนะคะ กลับบ้านกันเด้อ ภารกิจแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็หนูก็สองคนนะคะกับเนาะ ทำเราทำอะไรอ่ะที่ เราทำได้ เพราะเราก็เห็นอย่างเงี้ย เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ นี่พี่นัทไม่ได้พาไปดูน้ำเลย วันนี้นะคะ เอฟ ซี หลังจากจบภารกิจแล้วนะคะ เอฟ ซี เราก็หวังว่า เมื่อไหร่นะฝนมันจะหยุดตก พา เอฟ ซี มาดูไฟโซลาร์เซลล์นี่สว่างแล้ว นะปกติจะสูงบนยอดนู่น แล้วเราเข้าใกล้มันก็จะสว่าง อ่านะ สว่างแล้ว นี่ พี่นัทอะอยากจะไปจับปลาใน เอฟ ซี แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนาะเราก็บ่จับนะ วันนี้น้ำนะคะ เอฟ ซี ได้ขึ้นทางนู้นไปเรียบร้อยแล้วทางเนี้ยวันเนี้ยว่าจะแห้งนะคะ เอฟ ซี แต่ฝนตกนะน้ำฝนเติมเข้าไปอีกว่าจะบกนะ เอฟ ซี ว่าจะน้ำจะลดนะคะและไม่ต้องถึงบ้านเนาะ เพิ่มขึ้นมาอีกฝนตกมาทั้งวัน นี่แล้วตอนนี้ก็ยังตกลินลินอยู่ นี่มันก็ยังตกลินลินอยู่ โอ้ยข้าพเจ้าเนาะดูเห็นไหม นะแต่ดีต้นไม้พี่นัทก็ได้น้ำกันชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆมากจ้าจ้าจ้านู่นนกยังไม่กลับบ้านเลย นะวันนี้ก็ ดีใจนะคะ เอฟ ซี ภูมิใจนะ เออ อะไรล่ะพี่นัทจะว่าอะไรลืมแล้ว เออไม่เป็นไรล่ะค่ะนะคะ เออ <laughs> ลืม อ่ะตรงนี้มีไฟด้วยอ่ะติดแล้ว นะ ก็ดีใจหนึ่งดีใจที่ว่าหนึ่ง นะคะ เอฟ ซี เราได้ทำ ชีวิตเราที่สมบูรณ์แบบแล้ว นะคะชีวิตสมบูรณ์แบบคืออะไรเหรอคะ เอฟ ซี เอ่อ หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ชีวิตที่สมบูรณ์คือหนึ่งนะคะ เอฟ ซี มีบ้าน นะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีร้านที่ตัวเองกำลังสร้างนะคะ เอฟ ซี คำพูดของแม่นะคะ เอฟ ซี ทำให้พี่นัทมีกำลังใจ ที่จะลุกขึ้นแล้วก็จะทำให้มันสำเร็จ นั่นคือ คำหนึ่งที่แม่ถามพี่นัทว่า คนเขาด่าเราอะ เราเจ็บไหมลูก เราเราเนื้อเราเขียวไหมลูก พี่นัทก็นึก ไม่นะแม่เนื้อเราไม่ได้เขียว เขาด่าเราเดี๋ยวเขาก็กัดปากตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้ เออเราไม่ได้ เราไม่ได้อยู่เพราะอะไรนะเดี๋ยวแม่ว่าอะไรเนาะเราไม่ได้อยู่เพราะว่า คำพูดคนอื่น คำพูดหรือคำด่าคนอื่น เราทำไม่ทำให้เราเจ็บ ไอสิ่งที่เราทำให้เจ็บเราทำตัวเราเจ็บเอง เพราะเราไปคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นหัวก็ปวดใช่ไหมลูก นะนี่คือคำสอนของแม่ โอเคนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้พี่นัท ภูมิใจแล้วค่ะมีบ้าน แล้วก็กำลังจะมีร้านนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้ทำชีวิตไร้สาระนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้เป็นแก่นสารนะคะ ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ใช่ว่าวันๆชีวิตไม่รู้จะทำอะไรนะ เอฟ ซี เนาะ เรามีอะไรที่จะได้ทำเยอะหนึ่งช่วยเหลือคนนะคะ อย่างวันนี้นะถึงว่ามันไม่เยอะแยะมากมายมหาศาล เราก็ช่วยเท่าที่ได้ช่วยขอบคุณแม่น้อยด้วยนะคะ ที่ร่วมกันช่วยนะคะ ก็นี่แหละแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วสิช่วยนิดช่วยหน่อยเราก็ได้ช่วย เราช่วยเพราะว่าเราช่วยช่วยว่าไม่ได้หวังอะไร นั่นคือความความภาคภูมิใจของเราแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์รักเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณแม่น้อยด้วยนะคะ ที่ร่วมบุญด้วยสาธุนะคะ ขอให้แม่น้อยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อนะคะ นี่เลยนะคะ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ร้านอีเป็ดนะ หลังจากจบแล้วเราจะมาลุย หลังจากน้ำลดน้ำหยุดท่วมฝนหยุดตก เราจะมาลุยร้านอีเป็ดเราต่อ สู้ไหม เอฟ ซี สู้ไม่สู้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อย ช่วย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะสวัสดีนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า